มือใหม่หลายคนที่อยากรู้ว่าตอนไลฟ์จบมีใครบ้างที่โยนเหรียญหรือว่าโยนกล่องของขวัญหรือดูเราเนี่ยเป็นเวลากี่นาที มาดูตรงนี้ได้เลยครับ พอไลฟ์จบนะครับ TikTok ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาเลือกที่ผู้ชมที่ติดอันดับกดเข้ามาครับ ในส่วนของหน้าแรกจะเป็นจำนวนของขวัญสูงสุดนะครับ TikTok จะมีการจัดอันดับ 10 คนเท่านั้นในแต่ละครั้งแต่ละไลฟ์นะ ก็จะบอกได้เลยว่าอ่ะเนี่ยครับ ใครโยนไปเท่าไหร่ ใครเปไปเท่าไหร่ก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะ ทีนี้มาดูนะครับ เวลาที่ดูสูงสุดอ่ะก็ติ๊กเข้ามาครับ ในไลฟ์ของเราเนี่ยก็จัดอันดับ 10 คนเท่านั้น เราก็สามารถมาวิเคราะห์ได้เลยว่าเอ๊ะในไลฟ์ของเราเนี่ยมีใครบ้างที่ดูไลฟ์เยอะสุดนะครับ ผมก็สามารถเก็บสถิติตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับอ่ะแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูตรงล่าสุดตรงนี้ด้วยนะครับ เราสามารถมาดูสถิติย้อนหลัง 7 วัน 28 วัน และ 60 วันที่ผ่านมาได้อ่ะถ้าอยากดู 7 วันก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ 7 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 1 จนถึงวันที่ 2 2 2023 เนี่ย มีใครบ้างที่โยนเหรียญให้เราเยอะสุดทาง TikTok ก็จะเก็บสถิติตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมเราก็จะสามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ช่องของตัวเองได้เลย เห็นไหมครับ โอ้โห ดีมากๆ แล้วก็มาดูที่เวลาดูสูงสุดเนี่ยครับผมก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ข้อมูลดีๆ แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์รีโพสต์ด้วยนะครับ